ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับผม ก็ผสมเทียมเสร็จไปแล้วครับ ก็ใช้ของ บีฟมาสเตอร์ครับ CY ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็กำหนดคลอด ถ้าผสมครั้งนี้ติดก็จะอยู่ประมาณ เดือนพฤศจิกาครับ หกห้า ก็ให้ความร่วมมือดีครับ ไม่ได้คัดคืนอย่าง ตอนนี้งัวสาวก็จะเหลืออยู่หนึ่งแม่ครับ เป็นลูกของแม่มั่งครับ ตอนนี้จะตัวใหญ่กว่าแม่นายน้อยหนึ่งครับ อายุนี้ใกล้เคียงกัน แต่ความงามของวันดีจะงามกว่าครับ วันดีนี่จะเป็นบราห์มันเลือดเจ็ดสิบห้าครับ เลือดสูงกว่า วันนี้หมอมานี่ผมมีน้ำเจือของปลามันแดงครับ ก็เลยเลือกเป็นบีฟมาสเตอร์แทน เดี๋ยววันหน้านี่ต้องรอดูครับว่า วันดีนี่จะได้ผสมกับปลามันก่อน ปลามันของกรมก็จะมีป่อพันธุ์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนั่นก็คือ นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาครับ วี แอล อะไรอย่างพวกจำรหัสไม่ได้ครับ ถ้าใครเลือกปลามันแดงแล้วก็ได้ผสมเป็นพวกติดข้างหลอดว่า วี แอล เป็นตัวเลขตึ๊ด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  ก็เข้าใจว่าปอพันธุ์ตัวนั้นเป็นปอพันธุ์ที่นำเข้ามาครับ รับรองครับ งามแน่นอน เพราะว่างัวเป็นงัวที่ตัวใหญ่นำเข้ามาแบบตัวใหญ่เลยพร้อมรีดน้ำเจือเลยส่วน CY ศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่ก็มีผลงานแล้วครับ ในคอกผม ตัวน้อยๆครับ เดี๋ยวจะปาไปพอครับ เรื่องการกินหญ้านี่มันใช้ได้เลย แล้วก็ผมจะคุมโทนสีครับ เอาสีแดงไว้ก่อน <coughs> คือในคอกมันมีแต่งัวแดงครับ เดี๋ยว ตัวแม่มันก็บ่ถึงกับแดงจนแดงแป๊ดครับ แดงหมกมาให้บดี แต่เลือดนี่เป็นบามันสัก มันน่าจะเกินห้าสิบครับ เนาะ มันผสมกับงัวพื้นเมืองก็จะออกมาทรงนี้นะครับ แต่นิสัยก็ดีอยู่ เดี๋ยวต้องดูตัวลูกครับ รอลุ้นกัน เช็คสัตว์สองรอบครับ สองรอบก็ได้สามรอบก็ได้ครับ แล้วแต่หมอเป็นเขียนให้เนาะ แต่สำหรับผมจะเช็คอยู่ประมาณสามรอบครับ เดี๋ยวไปพอตั้งนอกครับ ตอนนี้ <laughs> ในคอกมันมืด เช็คสัตว์ก็วันครั้งที่ครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งแรกหลังผสม ก็สิบแปดกุมภาครับ แล้วก็ครั้งที่สองครับ สิบเอ็ดมีนา หรือถ้าใครจะใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยก็ได้ครับ ใช้แอปพลิเคชันในการคำนวณการจับสัตว์ก็คือแอปพลิเคชันคนเซิงงัวครับ เข้าไปโหลดได้ใน Play Store ครับ Google Play Store ช่วยคำนวณเรื่องวันจับสัตว์ แล้วก็วันเกิดของงัวน้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นลูกของ CY ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ นี่ตัวนี้ละ การเจริญเติบโตก็ใช้ได้ครับ ถือว่าดีเลยล่ะ ปรับตัวได้ค่อนข้างจะดีครับ เกิดจากแม่ลูกผสมครับ ลูกผสมบามัน เดี๋ยว ปีนี้ถ้าบ่มีอย่างผิดพลาด ผมก็จะได้ผสมตัวนี้ตัวเนาะ เพราะมันจะเกิดต้นปี ก็จะมีเวลาเลี้ยงลูกไปจนถึงพวกครับเข้าหน้าฝน แล้วก็จะยานม ยานมลูกมันเนาะ แล้วก็จะผสมบีบเหมือนกัน ลองดูครับ เพิ่นว่าบีบผสมกับงัวที่มีเลือดชาโลเล่เลือดยุโรปนี่มันจะการเจริญเติบโตจะดีครับ เดี๋ยวลองพอ ตัวนี้ก็งามครับ แม่มันก็งามใจได้อยู่ ลูกมันใกล้จะเกิดละ เดี๋ยวจะฉีดยาบำรุงให้ครับ ฉีดคาโตซานครับ เอ ดี สาม อี นี่ก็จะเหลืองัวสาวแค่ตัวเดียวครับ ที่จะ รอผสม งัวราคาบดีก็เก็บเก็บไว้ก่อนครับ ผสมไปก่อน ผสม ผมก็จะคุมโทนสีแดงนี่นะครับผมว่าจะมาบันแดงก็พี่มาเตอร์ก็เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป คือมันเป็น งัวแดง อยู่ในคอกครับ อยู่กันหลายๆตัวหน่อย อาจจะมาตั้ง บีบกับ บามันครับ สองอย่างนี้แหละ ชาโลเล่คงจะมาได้ผสมนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ถ้าขายไปได้ก็อาจจะมีผสมไปเรื่อยๆครับ ผสมเอาลูกมัน กินหญ้าดีครับ บีบัตเตอร์ เดี๋ยวรอดูตอนมันแผลเขามันหาย มันจะงามขึ้นแหมครับ ตอนนี้หัวมันยังเป็นหลุมเป็นหูอยู่ แต่ตัวนี้จะได้ทรงหัวจุกครับ ถ่ายทอดไปให้ลูกมันแหม ถ่ายทอดไปจนถึงรุ่นลูก ลูกมันออกมาเขาก็ทำเขาต่อไปแหม ทำเขาไป เรื่อยๆครับ มันก็จะดู สวยงาม ดูมีมูลค่าครับ มันเป็นการลงทุนครับ ลงทุนระยะยาวครับ การทำเขานี่ ลงทุนหลักร้อยหลักพัน แต่มันจะอยู่ชั่วชีวิตของงัวครับ มันจะบังงอกขึ้นมาละ อย่างของผมนี่ ลองผิดลองถูกคนเดียวครับ ขุดคนเดียว ขุดเขาคนเดียว ฉีดยุกฉีดยาก็จะพยายามเนี่ยคนเดียวหมดครับ เหลืออยู่อย่างเดียวคือการผสมเทียมเนี่ยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ ไป ศึกษาครับ ถ้าศึกษาได้เนี่ยมันคงไม่ยากครับ แต่มันจะ ยุ่งยากตรงที่การเก็บน้ำเจือครับ เพราะว่าต้องใจไนโตรเจนเหลวในการเก็บ แล้วก็จะมีถัง ถังเก็บน้ำเจือ มันก็จะเพิ่มต้นทุนเข้าไปครับ เพราะว่าไนโตรเจนเหลวเวลาเก็บในถังนี่มันจะระเหยออกครับ ก็ต้อง แต่ละเดือนนี่ก็ต้อง เติมครับ ต้องซื้อเข้ามาเพิ่ม อันนี้คือต้นทุนของหมอครับ หมอมันก็ต้องเก็บน้ำเชื้อในถังไนโตรเจนเหมือนกัน อันนี้ต้องเข้าใจตัวครับ บางทีน้ำเชื้อแต่ละล็อตแต่ละ แต่ละครั้งที่หมอมาจ่ายนี่มัน มันบ่เท่ากันครับ ต้นทุนมันบ่เท่ากัน เมือกแซนดี้ออกครับ นี่ เมือกสีนี่มันปกติครับ ไม่ได้เป็นอักเสบนะ เหมือนเขาเกิดลูกมาสามเดือนแล้วครับ มดลูกน่าจะเริ่มเข้าอู่ ปกติดีแล้ว ถึงมีเมือกออกมาเป็นสีนี่ครับ เดี๋ยว กลางเดือนหน้าครับ ผมจะยานมละ นี่ ถ้าคิดจะเลี้ยงงัวแล้วจะไปรังเกียจงัวครับ ต้องคอยสังเกตครับ ต้องยุบพอ นี่ เมือกแบบนี้จะไปใจเมือกงัวเป็นสัตว์ครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ เหมือนคล้ายๆกับว่ามดลูกมันปกติดีครับ สีเมือกมันก็ประมาณนี้แหละ นี่เจ้าคุ้นๆน้อยนึงครับ อันนี้เป็นใจงัว <laughs> ที่เป็นสัตว์ครับ แล้วก็เป็นใจงัวต้องครับ สีมันจะประมาณนี้แหละ คุ้นๆเหมือนยางกล้วยครับ งัวสาวก็จะออกประมาณนี้ครับ ตอนที่มันยังไม่ได้เป็นสัตว์ แต่ถ้ามันเป็นสัตว์มันจะใสครับ มันจะพอทะลุไหม้เลย หันทะลุไหม้เลย นี่ ถ้าเลี้ยงงัวนี่จะไปรังเกียจมันครับ ต้องคอยจับคอยยุบพอ ไอ้อย่างที่มันออกมา ผมนี่ ผ่านมานักครับ ทำแผลเป็นหนอง เป็นหนอน ทำมาหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ยงัวมัน เหมือนมันอยู่ตัวแล้ว โรคภัยไข้เจ็บก็จะมีช่วงหน้าฝนอย่างเดียวครับ จะบ่ค่อยมี จะบ่ค่อยปะโรคภัยไข้เจ็บช่วงหน้าแล้ง งัวก็จะ สบายหน่อยครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องแมงครับ แมงดูดเลือด ต้อง คอยดูแลกันไป ไอ้นี่ก็ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้นไขก็ขึ้นแม่นายอยู่ แต่ผสมไม่ได้แล้วครับ มันตัวน้อยเกิน แค่ขึ้น <laughs> ขึ้นเหมือนจะได้ครับ แต่มันยังผสมไม่ได้แต่ ต้องรอปีหน้านู่นนะครับ ปีหน้านี่กำลังดี อาจจะได้เก็บไว้เป็น <laughs> เป็นป่อฉุกเฉินครับ มันแน่ครับ ตัวนี้ เพราะมันเป็นลูกคอกครับ ผมหู้นิสัยมันดี เป็นลูกแสนดีด้วย เรื่องสายเลือดนี่มาห่วงครับ <coughs> สามารถขึ้นงัวทั่วไปได้ครับ ขึ้นแม่มังได้ ขึ้นแม่ฝ้ายได้ ขึ้นแม่นายได้ ขึ้นวันดีได้ ขึ้นมด ขึ้นได้หมดครับ เพราะว่ามันจะประทับปอกัน สายเลือดมันมา มาชิดกัน แก้วตาเนี่ยก็ต้องรอสองปีสามปีพุ่นแล้วครับ ก็จะได้ผสม แต่แผลเขามันก็แห้งดีครับ ดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาหน่อยครับ แต่ขนมันยังปุอยู่ครับ ขนฟูอยู่ รอตอนมันทายขน ช่วงหน้าร้อนครับ จะหันชัดน้ำน้อยว่ามันงามงาม ก็เป็นไวยานมครับ ไฟแจ้งนะ ข้างนอกมืดแล้วครับ ก็จะสุมไฟไว้ตลอดครับ ช่วงหน้าหนาว เก็บเอาขี้มันนี่แหละสุม ช่วงนี้ใครผ่านไปผ่านมาเส้นเชียงรายเชียงใหม่ช่วง แถวบ้านผมนี่จะมีการตัดต้นไม้ครับ ก็ระมัดระวังด้วยครับ <coughs> เดี๋ยววันหน้าจะได้ขนไม้มาแปลงหลัวครับ สุมไฟให้งัวให้ควาย <coughs> เหมือนว่าวัคซีนจะเล่นผมแล้วครับ แอสตราเซเนกาเนี่ย <coughs> เสียงแหบครับ เสียงเริ่มแหบ ไอ้นี่ก็นอนคนเดียวมันหนาวครับ เลยมานอนกับแม่มันเอา ตามจริงมันนอนตัวเดียวมันนะ นี่เขานอนในอ้อมกอดแม่ หนาวครับนอนตัวเดียว งัวมันมาชอบอากาศหนาว ก็ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพของตึงคนแล้วก็ของตึงสัตว์เลี้ยงให้ดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ครับ ปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ